รถใหม่มันอยู่ รถใหม่
สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับติดตั้งตรงรุ่นกับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ นี่นะครับเดิมๆนะครับตัวนี้มีระบบฟังก์ชัน control ที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็จอเดิมนะครับเป็นจอ เจ บี แอล นะครับกล้องรอบคันด้วยนะครับกับ Toyota รุ่นนี้นะครับกล้องรอบคันนะครับคุณลูกค้าก็เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับป้ายแดงด้วยนะครับคุณลูกค้าก็อยากจะเพิ่มนะครับความหรูหราอลังการนะครับด้วยการเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับขนาด เก้า นิ้วตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราเตรียมไว้มีอะไรบ้างนะครับ
อืมไอ้ฟูตัวเนี้ยสวยกว่าเยอะเลยหน้าตามัน
นี่นะครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะมีจอนะครับของแบรนด์ Alpha coustic นะครับ นี่นะครับรุ่นแรมสี่ รอมหกสิบสี่ ซี พี ยู แปด คอร์นะครับท้ายยาวนะครับแล้วก็ชุดหน้ากากนะครับ ตรงรุ่นนะครับสีดำเงานะครับสวยหรูดูดีมากนะครับแล้วก็ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับพร้อมกล่องแคนบัสนะครับอุปกรณ์สายต่างๆนะครับครบนะครับแล้วก็ชุดแปลงกล้องรอบคันนะครับเราก็มีด้วยนะครับอันนี้คืออุปกรณ์นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับที่จะติดตั้งกับรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ป้ายแดงคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วิธีการถอดการรื้อแล้วก็การประกอบนะครับเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์นะครับตัวนี้ว่าเริ่มต้นจากการถอดยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับในการถอดนะครับเราก็ต้องถอดคิ้วนะครับที่เป็นคิ้วช่องแอร์นะครับก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ ใช้มือดึงได้เลยนะครับไม่ต้องงัดนะครับ นี่นะครับแล้วก็สามารถจะถอดได้นะครับเพราะว่ามีตัวขาล็อกนะครับอยู่สองข้างนะครับ แล้วก็ตัว ข้างนะครับด้านข้างของหน้ากากนะครับเราก็สามารถถอดได้เลยนะครับ ก็ถ้ากลัวมือเจ็บนะครับเราก็ใช้ผ้านิดนึงนะครับ จับด้านล่างนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมันก็ถอดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับใช้ผ้านิดนึงนะครับแต่ถ้าไม่ใช้ก็ได้ครับแต่ว่ากันมือเจ็บนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีกิ๊บนะครับหลายตัว อ่าแล้วก็ตัวกรอบหน้ากากวิทยุนะครับแล้วก็ถอดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีน็อตเบอร์สิบนะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับสี่ตัว นะครับสี่ตัวตัวนี้ก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวหล่นหายนะครับ ถ้ากันหล่นนะครับเราก็ต้องมี อุปกรณ์เสริมนะครับเป็น พระเทปนะครับที่จะเพิ่มความหนาของ ของตัวรูนะครับเพื่อให้ไปพอดีกับ ตัวรูของน็อตนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวประเทปมันจะมีกาวนะครับที่มันจะ ทำให้น็อตมันไม่หล่นลงลงไม่ได้นะครับ นี่นะครับเราก็ทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ผ้านะครับ ต้องไปลอง นะครับชิ้นล่าง ด้านล่างตรงนี้นะครับเพราะว่า กันตัวเครื่องนะครับที่มันจะไปโดนกับ แผงแอร์นะครับเดี๋ยวมันจะไปลอยได้นะครับ แล้วก็หัวเกียร์ด้วยนะครับที่ที่ระวังนะครับ จากนั้นเราก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังของเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็นอันถอดเรียบร้อยนะครับสำหรับ จอนะครับ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ นะครับตัวนี้เป็นจอ เจ บี แอล ด้วยนะครับเป็นตอเป็น Fortuner ตัวท็อปนะครับท็อปสุดนะครับที่มีกล้องรอบคันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าติดตั้งจอ Android ของ Alpha เสร็จเรียบร้อยเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้คืออุปกรณ์สายนะครับที่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับก็คือเสียบต่อกับปลั๊ก เดิมรถนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับนี่ก็คือชุดปลั๊กต่างๆนะครับขั้วปลั๊กต่างๆนะครับเราใช้ ยางหุ้มนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดสายนะครับเราใช้ผ้าพันนะครับอย่างดีตัวนี้นะครับมีชุดกล่องแคนบัสสองกล่องนะครับก็มีชุดกล่องที่ ควบคุมระบบเดิมรถนะครับแล้วก็มีชุดกล่องที่เอาไปใช้กับ กล้องรอบคันนะครับเราก็เก็บงานสายอย่างดีนะครับป้องกันเสียงรบกวนนะครับเวลา รถขยับนะครับแล้วก็ใช้ ผ้าพันนะครับแล้วก็ชุดยางหุ้มปลั๊กต่างๆนะครับเรียบร้อยนะครับนี่คือเราพร้อมที่จะประกอบจอเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาถึงนะครับในขั้นตอนที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ นะครับตัวนี้รุ่นท็อปนะครับซึ่งมีกล้องรอบคันนะครับแล้วก็เป็นวิทยุ เจ บี แอล นะครับชุดเครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล ทั้งชุดนะครับตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ของแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด คอร์นะครับเป็นจอ เก้า นิ้วติดตั้งก็เข้ารูปสวยงามนะครับพร้อมหน้ากากชิ้นใหม่นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับ เนียบมากนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ระบบ control ที่พวงมาลัยนะครับใช้งานครบนะครับใช้งานครบเลยนะครับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับหรือว่าจะรับสายวางสายโหมดนะครับ ใช้งานครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีระบบกล้องรอบคันนะนี่เราเรามาดูกล้องรอบคันกันก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกล้องรอบคันนะครับแล้วก็ดูกล้องถอยนะครับตัวนี้ กล้องถอยก็ใช้งานนะครับได้ปกตินะครับ กล้องถอยใช้งานปกตินะครับเวลาที่เราดูตอนถอยนะครับ ตัวนี้เรามาดูกล้องรอบคันนะครับกล้องรอบคันเราก็จะสามารถนะครับเลือกมุมกล้องได้นะครับคือกด นี่นะครับ กดเปิดนะครับจะมีสวิตช์ที่เราใส่เพิ่มเติมนะครับ กดดูมุมกล้องได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับกดดูมุมกล้องได้เหมือนเดิมนะครับด้านหน้าด้านข้าง นี่นะครับถ้าเรากดอีกทีนึงก็จะ ดับไปนะครับเป็นจอปกตินะครับตัวนี้ช่อง ยู เอส บี นะครับเราเพิ่มนะครับเข้ามาตัวหนึ่งนะครับเป็นช่อง ยู เอส บี เพิ่มเติมนะครับเข้ามาที่ที่ตรงช่องว่างนะครับแล้วก็ใส่เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ในที่เก็บของนะครับก็มี ยู เอส บี นะครับหนึ่งพอร์ตนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งกล้องบันทึกนะครับหน้าหลังเพิ่มเติมนะครับกล้องบันทึกเนี่ยสวยงามมากนะครับติดตั้งก็ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็มาแสดงผลบนจอ Android นะครับ นี่นะครับก็จะมีแอปกล้อง นี่ตัวหนึ่งนะครับสามารถจะบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าได้นะครับปกตินะครับแล้วก็บันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะครับคือบันทึกหลังได้นะครับ ตัวนี้นี่ชัดเจนมากนะครับ เป็นกล้องคุณภาพเกรด A นะครับที่ติดตั้งใช้งานร่วมกับจอ Android นะครับตัวจอ Android ก็สามารถใช้งานนะครับ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี นะครับ Bluetooth ปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะโหลดแอปต่างๆนะครับมาทาง Play Store นะครับเช่นแอป YouTube นะครับที่เราสามารถจะ โหลดมาใช้งานนะครับ เหมือนโทรศัพท์และแท็บเล็ตนะครับง่ายมากนะครับนี่นะครับภาพคมชัดนะครับทัชไวด้วยนะครับเป็น จอ Android ของ Alpha นะครับแล้วก็สามารถใช้งานนะครับระบบนำทางนะเป็นของ Google Map นี่นะครับเราใช้งานระบบนำทางเป็นของ Google Map ได้นะครับ ง่ายๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะค้นหาเส้นทางต่างๆนะครับง่ายได้นะครับเหมือนโทรศัพท์และแท็บเล็ตนะครับแล้วก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับแตะรูปสี่เหลี่ยมบนนะครับแล้วก็ เลือกนะครับเป็น YouTube หนึ่งฝั่งนะครับ อ่า แล้วอีกฝั่งเราก็สามารถจะแตะเลือกเป็นนำทางนะครับเพื่อที่จะใช้นำทางฝั่งหนึ่งแล้วก็ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับง่ายมากนะครับ ถ้าจะให้เหลือแค่ฝั่งเดียวก็รูดปัดหน้าไปนะครับก็จะเหลือ YouTube นะครับให้เราใช้งานนะครับตัวนี้การใช้งานถือว่าครบมากนะครับครบมากนะครับทั้งระบบ control ที่พวงมาลัยนะครับทั้งระบบกล้องเดิมรถนะครับที่ใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้นะครับแล้วก็ตัว body หน้ากากนะครับต่างๆนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับตัวจอก็ภาพคมชัดนะครับทัชไวแล้วก็ระบบครบจบในหนึ่งเดียวนะครับกับ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ นะครับปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับป้ายแดงด้วยนะครับก็โอเคนะครับขอจบรีวิวนะครับในการแนะนำนะครับจอ Android ติดตั้งกับรถ Toyota นะครับ Fortuner ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ